อาจารย์สมชายครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้ รัฐบาลของคุณอนุทินซึ่งมีการพบปะกับว่าที่รัฐมนตรีเพื่อที่จะกำหนดไทม์ไลน์รวมไปจนกระทั่งถึงนโยบายเร่งด่วน เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องของการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเนี่ยเป็น1 ใน 3เรื่องเร่งด่วนที่ทางรัฐบาลประกาศวันนี้ เรียนถามอาจารย์ทั้งในฐานะนัก วิชาการด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับอาจารย์ครับ ไทยกับกัมพูชานี่ในการหารือ GBC ที่เกาะกงที่ผ่านมาเรื่องของการเปิดด่านก็เป็น1 ใน 5ข้อนะครับอาจารย์ที่มีการหารือแล้วก็มีการตกลงกันแต่ว่ามันเป็นการเปิดด่านสำหรับรถขนส่งสินค้าแต่ว่าดูเหมือนว่าปฏิกิริยาท่าทีของคนไทยเองก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มองว่าเป็นเรื่องของการเปิดด่านอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับอาจารย์ครับ
ต้องยอมรับว่ามันดีขึ้น เราจะเห็นว่าตอนแรกก็โหมีปัญหาขัดแย้งกันทุกเรื่อง นะครับแล้วตอนหลังก็มีการทำข้อตกลง10 กว่าข้อ นะครับในข้อตกลงนั้นก็มีการดำเนินการว่าโอเคจะมีการดูแลเรื่องของอะไรครับพื้นที่แต่ว่ามีปัญหาทะเลาะกันเรื่องของไอ้ตัวทุ่นซึ่งทางด้านกัมพูชาก็ยังไม่ยอมรับแต่ตอนหลังเขาก็ยอมรับใน3ข้อว่าจะมีการดูแลทุ่นด้วยการยังแต่ว่าในทางปฏิบัติเขาอาจจะเรียกว่า ไม่ทำปฏิบัติบ้างนะครับก็แต่อย่างน้อยที่สุดเขาก็ตกลงอันนี้ก็ดีขึ้น
ครับ
อันต่อมาก็คือเขายอมเจรจาใน3ระดับเลยตั้งแต่จอยจนกระทั่ง general แล้วมาสู่ regional
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เห็นได้ชัดนะฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางดีขึ้นและที่เห็นได้ชัดพอมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลทางด้านของผู้นำเขาก็มาแสดงความยินดีด้วย ซึ่งอันนี้ก็มองในด้านหนึ่งก็คือว่าเราขัดแย้งกับเขาเนี่ยนะครับมันสองเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องส่วนตัว นะครับอันนี้ก็เรื่องแรงพอสมควรกับเรื่องของทางด้านของเขาเรียกว่าผลประโยชน์แห่งชาติเพราะเรื่องส่วนตัวตอนนี้น่าจะดีขึ้นถึงกับมาแสดงความยินดีเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าในเรื่องของผลประโยชน์อันนี้ยังไงก็ต้องทะเลาะกันอยู่ต่อ
ครับ
แต่ว่าทะเลาะกันยังไงนะฮะเราต้องยอมรับว่าสถานการณ์เนี่ย ว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงในทางดีขึ้นนะครับกับสองที่มีการดีขึ้นก็เพราะว่าทุกคนรู้เลยครับว่าสถานการณ์นี้ถ้าปล่อยให้มันมีการยืดเยื้อไปเรื่อยๆจะไม่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายในทฤษฎีหนึ่งเขาเรียกว่าถ้าเป็นไปเรื่อยๆมันจะเป็น negative sum game คือติดลบทั้งคู่เพราะด้านหนึ่งเขาก็ต้องพึ่งเราอยู่ดีๆเขาบอกเฮ้ยประเทศไทยเราไปเปลี่ยนได้ถามว่าเรื่องโลจิสติกเรื่องของต้นทุนเรื่องต่างๆนะเขมรเองจะทนได้ไหม
ครับอาจารย์
ของเราเองก็ต้องพึ่งพาเขาในเรื่องของอะไรครับการขายสินค้าเรื่องของอะไรครับการแรงงานต่างคนก็ต่างพูดง่ายเสียผลประโยชน์เพราะฉะนั้นมาถึงจุดหนึ่งบอกได้เรามีปัญหากับเขาถึงจุดหนึ่งความจำเป็นในการที่จะค้นคว้ากันเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นหลงลบเนี่ยจะทำให้ในที่สุดต้องหาทางออกอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นที่ผมที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นถึงกับว่าเริ่มมีการเจรจาเรื่องของ ความมั่นคงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรครับใช้คนอะไรต่างๆอันนี้เป็นเรื่องชาตินิยมที่มันยัง ยังมีประเด็นปัญหาระหว่างคนอยู่แต่ถ้ามองในแง่ภาพใหญ่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีการหยุดรบและมีการเจรจาทั้ง3ระดับอันต่อไปก็คือเริ่มที่จะมีการเปิดด่านบ้างแต่จะให้เปิดทั้งหมดมันคงจะเป็นไปไม่ได้คงจะต้องมาดูอยู่2เรื่องก็คือดุลยภาพระหว่างการรักษาก็เรียกว่าอธิปไตยของเรานะครับโดยที่ทหารดูแลช่วยแก้ไม่ให้เกิดปัญหา ที่เกิดขึ้นแต่ว่าภายใต้ข้อกำหนดอันนี้เริ่มที่จะมีการผ่อนคลายได้มันเกิดความสมดุลที่ตรงนี้เพราะถ้ามองในแง่ผมแม้ว่าจะยังไม่จบมีเรื่องของชาตินิยมมีเรื่องอะไรที่ใช้โซเชียลมีเดียแต่สถานการณ์ผมคิดว่ากำลังเปลี่ยนแปลงในทางดีขึ้นครับ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์อาจจะมีสาเหตุมาจากที่คนไทยบางภาคส่วนหรือว่าส่วนหนึ่งอาจจะมองว่าทางกัมพูชายังไม่ได้แสดงท่าทีที่สะท้อนความจริงใจโดยเฉพาะยิ่งกรณีการเจอ ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยอาจารย์ครับก็คือ PMN2 เนี่ย ถูกลักลอบเข้ามาบ่อยครั้งแล้วตอนหลังก็ยังมีเรื่องเกี่ยวข้องกับโดรน ที่ยังคงบินเข้ามาล้ำเขตแดนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนี่ยังไม่นับรวมข้อมูลที่บอกว่ามีการเคลื่อนไหวด้านกำลังพลตามแนวชายแดนอันนี้มันเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าอาจารย์ที่ทำให้คนไทยส่วนหนึ่งมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจถ้าเกิดว่ามีเรื่องของการเปิดด่านเกิดขึ้นนะครับอาจารย์ครับ
อันนี้ก็คงจะเป็นอันหนึ่งที่เราต้องปิดละ แต่ปิดด่านสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับว่าในกรณีเขาเองรู้ถึงจุดหนึ่งว่าภายใต้นะฮะกฎไอ้ตัวแผนที่ซึ่งต่างคนต่างมองคนละตีความเพราะฉะนั้นก็ตีความแบบนี้ก็หาว่าเราทำเขาแต่จริงๆเราก็บอกว่าคุณต่างหากที่มาทำผม
ครับ ครับอาจารย์
มาแล้วเลยเพราะเราเองก็หลังๆก็ใช้ไม้แข็งมีการปิดด่านมีการใช้อะไรจริงๆจังๆซึ่งอันนี้ก็ไปกระทบกับเขาสองเรื่องเรื่องนี้คือเรื่องความมั่นคงอันนี้ก็เลยทำให้ประชาชนเขาอะนะครับกลายมาเป็นแล้วก็ไม่พอใจและรัฐบาลก็ใช้ประชาชนตัวเนี้ยเป็นโล่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยังไงไม่มีทางจบครับนะครับยังแต่ว่าเมื่อมีการปิดด่านมีการใช้ความจริงจังเขาจะใช้แบบเก่าก็คงจะยากขึ้นเพราะฉะนั้นนี้สถานภาพก็ต้องยอมรับว่าถึงจุดหนึ่งเป็นสถานเขาเรียกว่า status quo คืออะไรครับคือเป็นรักษาสถานภาพเดิมก็คือคุณจะย่ำจะขึ้นมาไม่ได้ตอนหน้านี้เราก็ไม่ได้จริงจังแต่ตอนนี้เราทำแต่ภายใต้ข้อกำหนดอันนี้มันก็ถึงจุดหนึ่งคุณจะทำมาได้
ครับ
คุณจะบุกเข้ามาก็เป็นไปไม่ได้พอมาถึงจุดนี้มันก็มาสู่ประเด็นสองละข้อขัดแย้งอันนี้อาจจะไม่พอใจแต่ขณะเดียวกันไอ้ตัวนี้มันก็ มีโอกาสที่จะเรียกว่าไม่ไปกระทบกับสิ่งที่สำคัญความจำเป็นในการเปิดด่านเพราะตัวนี้เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นจะมีการคู่ขนานบางเรื่องยังทะเลาะกันอยู่เป็นเรื่องที่เราบอกไม่จริงใจแต่คู่ขนานกันไปมันก็จะมีความรู้สึกว่าถึงโอกาสที่สถานการณ์เนี่ยอาจจะต้องมีการเปิดด่านเพื่อเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแต่เวลาเปิดด่านภายใต้แบบนี้มันจะต้องค่อยๆเปิดจากตอนแรกเรื่องของอะไรก็เอาเรื่องรถบรรทุกก่อนแล้วค่อยๆดูแต่ละจุดแต่ละจุด
ครับอาจารย์ อืม
ในกรณีผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ถ้าในบางภาษาอังกฤษว่า bottom out ก็คือไอ้สิ่งที่มันเลวร้ายต่างๆเนี่ยมันผ่านพ้นไปแล้วเพียงแต่ว่าสถานการณ์จะกลับเข้ามาสู่ภาวะที่ดีขึ้นแต่กลับมาสู่ภาวะปกติไม่ใช่ของง่าย
ครับ
เพราะว่าไอ้งานคราวนี้เป็นงานที่เทียบกับสมัยก่อนนะฮะมันเปลี่ยนแปลง ด้านหนึ่งก็คือความเป็นชาตินิยมบวกกับเรื่องของอะไรครับส่วนตัวเรื่องของวอล เรื่องของอะไรครับ call center เรื่องของปันมนันมันเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเสียประโยชน์เพราะอันนี้เป็นส่วนที่เขาไม่พอใจเราแน่นอนอันที่สองคราวนี้ก็มีการใช้โดรนการใช้เป็นครั้งแรกนะฮะที่มีการใช้เครื่องมือเหล่านี้ซึ่งในทั่วโลกกำลังใช้อยู่ขั้นตอนนี้จะหมายความว่าเวลามีเรื่องเนี่ยมันจะต้องเอาเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องละคงไม่ใช่แบบสมัยก่อนนะอาจจะมีการข้ามโดรนไปกระทบกับพลเรือนซึ่งอันนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องความมั่นคงนะครับไม่ใช่ตอนนี้ในอนาคตด้วยอันนี้ก็คงสิ่งหนึ่งกับอันที่สามคราวนี้เขาก็มีการขู่เลยเฮ้ยเอาประชาชนของกลับมาเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ขู่อย่างเดียวนะครับมันหมายความว่าเขาอาจจะมีนโยบายอาจจะลดการพึ่งพาลงแต่ว่าการลดการพึ่งพาลงนะยังไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่ดีๆถอนออกมา
ครับ ครับอาจารย์ ครับ ครับอาจารย์ อืม
100% เป็นไปไม่ได้อย่างเก่งก็คือลดการพึ่งพาลงในบางเรื่องแต่ในหลายๆเรื่องเขายังต้องพึ่งพาเรานะครับโลจิสติกของเราก็มีหลายๆเรื่องที่จะอะไรครับต้องพึ่งพาเขาแม้ว่าเราจะมีทางออกไปดึงคนจากไหนครับจากทางด้านศรีลังกามาหรือต่างแต่จะมาชดเชยเขาก็ลำบากเพราะว่าไอตัวคนงานเขาเนี่ยถ้าเป็นตัวเลขเกินทางการมัน500,000เริ่มกลับไปบ้าง400,000และที่ไม่เป็นทางการประมาณ
ครับ
2-3 แสน
ครับอาจารย์อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เรื่องการค้าชายแดนติดต่อกันมาทั้ง7จังหวัดมันจะอยู่ดีๆจุดเป็นไปไม่ได้มันเป็นประโยชน์ทั้งสองเพราะพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสองด้านด้านหนึ่งทะเลาะกันด้านหนึ่งตีกันอีกด้านหนึ่งความจำเป็นในการที่จะร่วมมือกันนะครับไม่จะไม่พอใจจะต้องโฟกอยู่เพราะฉะนั้นในแง่นี้ผมคิดว่าถ้ามองจากภาพกว้างเราไม่มาดูเป็นจุดๆนะฮะ
ครับ
จุดๆนี้ยังเป็นปัญหาอยู่มองจากภาพกว้างถ้าเทียบกับเมื่อประมาณสักเดือน2เดือนที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าสถานการณ์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในทางดีขึ้นครับ
อืม ครับถ้าอาจารย์ในมุมของอาจารย์คิดว่าทางฝ่ายกัมพูชาดี มีความจริงใจแค่ไหนครับอาจารย์ในเรื่องของการแสดงออกเพราะว่าบางคนก็ไปตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ย แทนที่จะมาเน้นในพื้นที่ตะเข็บชายแดนอีสานซึ่งมันมีค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากแต่กลับไปนู่นนะครับอาจารย์โซน3ก่อนที่แถวจันทบุรีแถวตราดซึ่งมันก็ไม่เยอะมากอะไรสักเท่าไหร่สำหรับทุ่นระเบิดนะครับอาจารย์
ครับโอเคครับเรื่องของความจริงใจเนี่ยกับอีกส่วนหนึ่งก็คือกลยุทธ์หรือแทคติกของเขา นะฮะต้องมองดูอย่างเรามองว่าเป็นการไม่จริงใจซึ่งเราก็ไม่พอใจ
ครับ
ทำไมพูดว่าทำอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้ามองจากเขาเนี่ยเขาก็คิดว่าเขากำลังเล่นสิ่งที่เขารู้สึกไม่พอใจเพราะว่าเราไปกระทบกับผลประโยชน์เขาเพราะมีทางไหนที่จะทำได้เขาก็ทำพอทำได้หมายความคืออะไรจะเป็นการบุกก็เขาก็เสียเปรียบเราเพราะสิ่งที่พอทำได้คืออะไรครับในเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยปวดหัวนะครับเรื่องของทุ่นระเบิดเรื่องอะไรต่างเหล่านี้เพราะฉะนั้นในตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายได้ว่าเขาไม่จริงใจในด้านนี้แต่ส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาต้องการที่จะแก้
ครับ
แก้แค้นกับเราในสิ่งที่เขาว่าถูกกระทบนะครับเพราะถามว่าจบยังไงบ้างกบก็คือว่าเรามีความรักษาความมั่นคงคุณทำไปถึงจุดหนึ่งนะครับในกรณีนี้ก็หมายความว่าคุณจะไม่ได้ทำได้ตลอดเพราะเรามีการตรวจและยิ่งกว่านั้นยังอาศัยองค์กรระหว่างประเทศเพราะการทำทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นการผิดกฎหมายเราก็มีการใช้เรื่องของการทูตเรื่องของให้ใครต่อใครให้ประณามให้คุณกำลังทำที่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นกลไกต่างๆเหล่านี้แม้เขาจะไม่พอใจจะมีการรักษาไม่จริงใจถึงจุดหนึ่งนะในลักษณะนี้จะต้องมีข้อยุติครับ
ครับ
นะครับอาจจะให้ยุติทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้บ้างเพราะว่ามันมีเรื่องชาตินิยมอยู่ในนั้นด้วยครับ
ครับ ชาตินิยมนี่มีทั้งฝั่งเราและฝั่งนู้นใช่ไหมครับอาจารย์ตอนนี้สถานการณ์ในกัมพูชาก็เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ในแง่ความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลต่อผู้นำเขานะครับอาจารย์
ทั้งคู่เลย เราจะรู้สึกนะฮะตัวเนี้ยส่วนหนึ่งเขามีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจส่วนหนึ่งเขาก็มีปัญหาทางการเมืองคะแนนตกเพราะฉะนั้นคนก็มองว่าเนี่ยเขาใช้เรื่องนโยบายต่างประเทศเป็นเครื่องมือในการลดไอ้ผลกระทบทางด้านลบเขา
ครับ
นะครับเพราะว่าเขามีปัญหาก็มองในด้านนี้ได้อย่างหนึ่งเพราะว่าเป็นการใช้เหมือนหลายประเทศอ่ะพอเศรษฐกิจมีปัญหาในกรณีเพื่อป้องกันประชาชนเนี่ยไม่ให้เกิดความรู้สึกเนี่ยเดือดร้อนด้วยการเล่นงานเอาประเภทที่เรียกว่าชาตินิยมด้านนี้คือด้านต่างประเทศมาใช้ก็มีการวิเคราะห์ที่ตรงนี้ครับ
ครับ ครับ
แต่ต้องยอมรับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งว่าฐานเสียงคะแนนเสียงเขากำลังลดลงเพราะฉะนั้นเขามีความรู้สึกว่าต้องเล่นอะไรอย่างหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งต้องยอมรับว่ามันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ส่วนตัวของเขาด้วยไม่ใช่เป็นนโยบายของประเทศเท่านั้นเองนะฮะเรื่องประโยชน์ส่วนตัวเรื่อง
ครับ
call center เรื่องของอะไรต่างอันนี้ก็ไปกระทบมันถึงมีความเจ็บใจมาก
อื
มันก็มองเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับ
ม ครับครับอาจารย์ถ้าอาจารย์มีบทบาทหรือมาเป็นในฐานะที่ปรึกษาหรือว่าเข้ามาช่วยงานของรัฐบาลอาจารย์อธิบายเรื่องประเด็น5ข้อที่มีการตกลงที่เกาะกงซึ่งก็รวมทั้งเรื่องของการเปิดด่านแต่ว่าเป็นการเปิดแบบเฉพาะรถบรรทุกสินค้านะครับอาจารย์ของญี่ปุ่นเขาที่เขามาลงทุนในภูมิภาคเนี่ยอาจารย์จะอธิบายให้คนโดยทั่วไปเข้าใจยังไงครับอาจารย์ครับ
ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรครับเรื่องของอะไรที่เขาเรียกว่า supply chain ด้วย
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ฉะนั้นในเรื่องนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องว่าญี่ปุ่นเองก็จะ มีบทบาทที่อยู่ในนี้ด้วยเพราะฉะนั้นการเปิดอันนี้มันคงจะเป็นประเด็นปัญหาว่าไม่ใช่เรากับเขาเท่านั้นเองประเทศที่3อย่างญี่ปุ่นก็ถูกกระทบด้วย
ครับ
เพราะพอเปิดตอนนี้ปั๊บต่างคนต่างเกรงใจก็ได้ประโยชน์จากทั้งสองประเทศเพราะว่า supply chain เป็นประโยชน์ที่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นในกรณีก็คือสถานการณ์ตอนนี้มันก็อยู่ในส่วนที่พอจะเรียกว่าอนุโลมเปิดได้เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอันนี้ก็คงจะอธิบายที่ตรงนี้ครับเพราะว่าอันนี้มันมีเรื่องอะไรที่พอเปิดได้แต่ไม่ใช่ทุกอันที่พอเปิดได้แล้วก็อาจจะจากแรงกดดันจากต่างประเทศอันนี้อาจจะเป็นส่วนที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้
ครับ ครับ ครับ
ก็เหมือนกันเราอะถ้าไม่มีทางด้านอเมริกา ไม่ได้หมายว่าอเมริกาดีนะเพราะอเมริกาเองก็พูดง่ายพยายามที่จะแสดงอะไรครับท่าทีที่ยิ่งใหญ่แต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่ทำก็บังคับให้เราทั้งสองประเทศเนี่ยต้องมีการหยุดยิงนะเพราะไม่มีตรงนี้ต่างคนต่างเบี้ยวพอสมควรและโดยเฉพาะเขาก็เบี้ยวหนักหน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นพอออกมาเป็นแบบนี้เราจะสังเกตว่าเริ่มตั้งแต่วันแรกๆเลยแม้ว่ามีข้อรู้ข้อนี้แต่มันหยุดยิงจริงๆแล้วก็นำไปสู่ทางออกที่ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นเพราะฉะนั้นผมบอกว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายว่าเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาจึงไม่ใช่เป็นข้อสองประเทศแต่มันมีประเทศอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับอาจารย์
จีนเองก็มีบทบาท
อืมอืม
ในส่วนที่จะทำให้เกิดการประสานเพราะว่าจะไม่เป็นประโยชน์ต่อจีนเลยถ้าหากว่าเรากับเขาเนี่ยกับเขมรทะเลาะกัน
ครับ
จีนทั้งญี่ปุ่นก็มีบทบาทอยู่ทั้งสองประเทศเพราะฉะนั้นนี้ไปกระทบกับเขาก็พยายามหาทางว่าจะมีการแก้ปัญหาที่เป็นลักษณะที่ช่วยเหลือด้านใดด้านหนึ่งและเป็นประโยชน์ของเราทั้งสองฝั่งอันนี้ก็คืออธิบายถึงที่ตกลงกันและนำไปสู่เรื่องของ supply chain ที่อาจารย์เล่าเลยครับ
ครับครับดีครับอาจารย์ครับอาจารย์สุดท้ายขอเอามุมมองของอาจารย์ต่อทีมครมดรีมทีมด้านเศรษฐกิจ กับเรื่องต่างประเทศนิดหนึ่งครับอาจารย์ของคุณอนุทินนะครับอาจารย์ครับ
อันนี้ถ้ามองถึงบุคลากรนะฮะอันนี้ก็ต้องชมว่าได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกว่าการมีบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนั้นเป็นกระบวนการอันหนึ่ง
In 600 meters,
ของจุดเริ่มต้น
continue straight to stay on Route 7.
แต่ว่าการที่จะไปสู่เป้าหมายว่าเราจะทำอะไรได้อันนั้นอีกประเด็นหนึ่ง
ครับอาจารย์อืม
นะครับ เพราะว่าอีกประเด็นเพราะว่าข้อหนึ่งนะฮะปัญหาข้อแรกรัฐบาลนั้นจะต้องมีเอกภาพเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องขัดแย้งผมยกอย่างคุณดูการคลังตอนนี้อยู่ในเรื่องที่การคลังต้องพยายามดูถึงเรื่องของการใช้แต่ทางด้านพรรคบางพรรคจำเป็นต้องหาเสียงพอหาเสียงต้องการที่จะเรียกว่าเพิ่มตรงนี้เพราะฉะนั้น
Continue on Route 7 for 52 kilometers.
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องมาดูต่อนะโดยเฉพาะท่านนายกเนี่ยคงจะต้องพยายามประสานเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความขัดแย้งซึ่งในความนี้ผมเชื่อว่าเงื่อนไขของ 4-5 เดือนและเงื่อนไขที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะช่วยทำให้ความขัดแย้งเนี่ยน้อยลงไปได้แต่อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้มันอาจจะเกิดขึ้นแต่อันที่สองอันนั้นหนักกว่าครับโลกเราวันนี้นะครับมันปัญหามันอยู่ที่ว่าเราเองมีทีมหรือมีอะไรต่างแต่ปัญหาเหล่านี้มันอาจจะเกินทีมเราจะเห็นว่าหลายต่อหลายประเทศตอนนี้นะโลกกำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะเรื่องของ
ครับ ครับอาจารย์
ภาษีทรัมป์เรื่องของอะไรครับยูเครนรัสเซียซึ่งจะมีผลกระทบมหาศาลมากเรื่องของอะไรครับอเมริกากำลังเกิดประเด็นปัญหาในด้านที่เกี่ยวข้องกับระบบเขาทางด้านเศรษฐกิจเรื่องที่ความไม่แน่นอนแม้กระทั่งค่าดอลลาร์เรื่องของผลตอบแทนทางด้านพันธบัตรเรื่องของอะไรครับเรื่องของการ ขยายอำนาจของทรัมป์ที่มีการเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองไปสู่ระบบที่เรียกว่าไม่ใช่เป็นการถ่วงดุลสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดการแยกขั้วสิ่งต่างๆเหล่านี้นำไปสู่ประเด็นปัญหาของภูมิรัฐศาสตร์
ครับอาจารย์
และสิ่งต่างเหล่านี้อเมริกาตอนนี้กำลังอยู่ในขาลงนะครับในด้านหนึ่งกำลังที่จะเรียกว่าอยู่กับนาโต้แต่อเมริกาภายใต้ทรัมป์นาโต้อ่อนแอลงเพราะฉะนั้นเกิดประเด็นปัญหาว่านาโต้อ่อนแอลงอเมริกาชักจะไม่มีความแน่ใจส่งผลกระทบต่อผลกระทบทางด้านความมั่นคงต่อ ทางด้านภูมิภาคเช่นทางด้านของเกาหลีใต้เกาหลีญี่ปุ่นและก็กระทบกับเราเพราะว่าทั้งรัสเซียทั้งจีนกับเกาหลีเหนือกำลังผงาดกันและทั้งสามประเทศก็มีระบบการ
ครับอาจารย์
ปกครองแบบเที่ยวอำนาจนิยมอันนี้ขณะที่ประชาธิปไตยกำลังอยู่ในขาลงสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นภาพรวมที่คนไทยยังไม่ได้เห็นครับของเราได้มองเป็นจุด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 ตรงนั้นจะเป็นยังไงบ้างภาษีธรรมแต่สิ่งที่ผมกำลังบอกเป็นการเปลี่ยนแปลงในรอบ200
อืมอืมอืม
ปีที่กระทบกับระบบโลกอย่างมหาศาลซึ่งในส่วนนี้ผมคิดว่ายังไม่ได้เห็นตอนนี้ปัญหาเพราะฉะนั้นทีมที่เราบอกโอเคเก่งอันนี้ก็ชมว่ามีประสบการณ์แต่คำถามก็คือประสบการณ์นี้ตอบสนองต่อโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับคนเหล่านี้มีความเก่งแต่ว่าเราเลยเห็นว่าอยู่ในสิ่งที่เขาชำนาญเรื่องนี้แต่ต้องมาโลกที่โลกทั้งใบ
ครับอาจารย์ อืม ครับอาจารย์
ทั้งหมดเนี่ยเห็นนะครับเห็นทั้งใบไหมเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับไม่ใช่เศรษฐกิจตัวนี้เศรษฐกิจไปผูกพันกับภูมิรัฐศาสตร์เดี๋ยวนี้คนพูดเรื่องภูมิรัฐศาสตร์จริงๆไม่ใช่ภูมิรัฐศาสตร์ครับรู้เรื่องจีนก็พูดเรื่องจีนมันเป็น
อืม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  ครับ
area study ภูมิรัฐศาสตร์มันต้องเห็นทั้งหมดตอนนี้จะยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่
อืมอืม
นะครับและยังไม่เห็นถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคตของผลกระทบอีกตั้งเยอะแยะ
ครับ
อันนี้ครับที่ผมเป็นห่วงว่าเรานะครับยังอยู่ในขั้นที่เรียกว่านะครับองค์กรในเมืองไทยก็ยังไม่มีภาพที่ตรงนี้ผมเป็นห่วงว่าสิ่งที่เรามีอยู่นั้นนะครับมันไม่ใช่ทีมอย่างเดียวเราต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์ที่สามารถเห็นโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลที่อยู่ในยุคนี้ซึ่งขณะนี้ผมจะเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยพอสมควร
ครับ
เพราะฉะนั้นทีมที่ดีนี้อย่างเก่งที่สุดก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ตรงที่เคยแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างปัญหาที่ภูมิศาสตร์ผมคิดว่านี่เป็นการท้าทายที่ผมยังไม่กล้าบอกว่าเห็นหรือไม่เห็น
อืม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 
ว่าแต่ที่บอกได้ก็คือผมเป็นห่วงในด้านนี้ครับ
ครับครับอาจารย์สอง4 เดือนเนี่ยมันน้อยไปไหมอาจารย์มันน้อยเกินไปไหมฮะมันจะต้องมีตัวช่วยไหมอาจารย์
อะไรนะครับ
4 เดือนเนี่ยมันจะน้อยเกินไปไหมครับอาจารย์มันต้องมีตัวช่วยไหมสำหรับการเข้ามาแก้ไขปัญหาของรัฐบาลนะครับอาจารย์
ในทาง การเมืองมันมีทางเดียวคือต้องยอมรับความเป็นจริง
ครับ
ไม่มีตัวช่วยเพราะฉะนั้นจริงๆมันมากกว่า4 เดือนเพราะหลังจากนั้นยุบสภาเลือกตั้งก็มีรัฐบาลแต่4 เดือนนี้นะครับทำได้ในขอบเขตหนึ่งขอบเขตจำกัดเช่นแก้ปัญหาพัฒนาก็คือแก้ไขมาตรการต่างๆเพื่อรองรับกับผลกระทบจากทรัมป์ผลกระทบจากเรื่องของ กัมพูชา
ครับ
กับที่3พอที่จะกระตุ้นนะให้มันดีขึ้นได้เรื่องของทางด้าน เกษตรให้โทษทางด้านของท่องเที่ยว4รีบเร่งเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ5รีบเร่งโครงการบางโครงการที่อยู่ใน EEC โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีการมาลงทุนอันนี้เป็น4เรื่องที่พอกระตุ้นขึ้นมาได้ครับกับ
ครับ
เรื่องที่5ก็คืออะไรครับช่วยเหลือทางด้านของผู้ประกอบการหรือคนที่อยู่ในลำบากเพื่อไม่ให้ถูกผลกระทบนะครับอย่างมากมายมีการเลือกครับอีกส่วนหนึ่งอันนี้ไม่ได้เรื่องมากแต่ใน 4-5 เดือนมีการแค่ตอกเสาเข็ม ในการพัฒนาขีดความสามารถของประเทศ2เรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับการพัฒนาขีดความสามารถ
ครับ
ทำเอาเรื่องของเทคโนโลยีมาพัฒนาเรื่องสินค้าบริการกับอีกการหนึ่งที่รัฐบาลแต่ละชุดทำไม่สำเร็จคือพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรซึ่งในส่วนนี้
อืมอืมอืม
ยังไม่ได้ทำในกรณี 4-5 เดือนเนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้มองอะไรไกลสองเรื่องนี้แค่ตอกเสาเข็มมีเหมือนกับมีการดำเนินมาตรการนโยบายที่พอจะเป็นรูปธรรมได้แค่นี้ผมก็คิดว่า
อืม
4-5 เดือนนี้พอทำได้ครับ
ครับ เอาละอาจารย์ครับมองพอจะมองเห็นภาพแล้วล่ะนะครับเรื่องเอาเร่งเรื่องเดียวเรื่องด่วนสำคัญแล้วก็ตอกเสาเข็มเอาไว้นะครับขอบพระคุณอาจารย์สมชายอย่างยิ่งเลยครับอาจารย์ครับวันนี้ที่มาช่วยชี้แนะนะครับขอบพระคุณอาจารย์สมชายและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสวิวัฒน์นะครับนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ด้านการเมืองแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ